เราไปทะเลกันดีกว่าไปเที่ยวกัน
เออดีเหมือนกันมันจะได้เย็นใจมั่งนะ
ไประ
ไปไหนอะ
ระยอง
เออดีเหมือนกัน ฉันจะไปดูผีเสื้อสมุทรมา เอ้ยสายลมโบกโบยพัดพา เกลียวคลื่นปลิวมา กระแทกชายฝั่ง
เฮ้ยฟังคล้ายจังหวะจะโคนโยกโยกโยนโยนเป็นเสียงดนตรี
ชายหนุ่มนั่งลงริมฝั่งเหมือนภาพความหลังวันนะคดี
ตัวเข้าเหมือนพระอภัยมุนี มานั่งเป่าปีอยู่ที่ริมทะเล
สวัสดีครับต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการลุยข่าวเด็ด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดกับผมภาสพล โตหอมบุตรนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาลุยกันที่จังหวัดระยองนะครับแน่นอนครับจากที่เกิดเหตุการณ์กรณีที่พ่อค้าแม่ค้านักท่องเที่ยวรวมถึงนักธุรกิจนะครับได้ออกมาเรียกร้องนะครับว่าพวกเขานั้นได้รับผลกระทบนะครับเนื่องจากมีการปิดท่าเทียบเรือที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เหตุผลส่วนหนึ่งนะครับก็เพราะว่ามีการขึ้นป้าย ระงับการก่อสร้างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็งดใช้ท่าเทียบเรือเกาะเสม็ดนะครับตรงนี้นะครับวันนี้ผมลงมาตรวจสอบนะครับเพื่อที่จะมาพูดคุยกับพวกเขาเหล่านั้นว่า หลายวันมาแล้วพวกเขาได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนและอยากจะให้มีการดำเนินการอย่างไรแม้กระทั่งวันนี้นะครับที่ผมลงมาถ่ายทำรายการก็ มีเรือนะครับผู้โดยสารอย่างที่เห็นนี่นะฮะก็ยังมาจอดได้นะครับตรงนี้นะครับแต่ค่อนข้างที่จะขลุกขลักนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่แต่จุดนี้นะครับที่ผมยืนอยู่ก็ยังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวหรือว่าพ่อค้านั้นใช้นะครับเพราะว่าอยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่และตรงจุดนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปพูดคุยนะครับกับผู้ที่ได้รับผลกระทบเหล่านั้นนะครับว่า เขาต้องการอะไรนะครับและได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ การระงับการก่อสร้างท่าเทียบเรือเกาะเสม็ดแห่งใหม่โครงสร้างรูปปีพระอภัยมณีได้สร้างความสับสนให้กับนักท่องเที่ยวและชาวเกาะเสม็ดจนยากที่จะหาคำตอบที่ชัดเจนได้ วันนี้แม้จะมีการเปิดให้ใช้ท่าเทียบเรือชั่วคราวแต่ก็มีเงื่อนไขมากมาย การขึ้นป้ายคัดเอาท์ขนาดใหญ่ค้างไว้คงไม่เป็นผลดีแน่นอนส่งผลกระทบมากมายมหาศาลเพราะเกาะเสม็ดไม่มีท่าเทียบเรืออื่นๆให้สำรอง ปัญหานี้เรื้อรังมานานและยังไม่มีคำตอบจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรจึงมีการสั่งระงับไม่ให้สร้างท่าเทียบเรือ จากภาพที่เห็นนะครับท่าเทียบเรือที่สร้างมาเกือบจะแล้วเสร็จ ต้องมาหยุดชะงักเป็นท่าเรือร้าง ชาวเกาะเสม็ดและนักท่องเที่ยวคงหนีไม่พ้นความเดือดร้อนพ่อค้าแม่ค้าที่ทุกวันนี้รายได้ไม่พอกับรายจ่ายอยู่แล้วต้องแบกรับภาระที่ยากเกินจะรับได้
กระทบคือยังไงกระทบคือมัน
ก็มันขึ้นลงลำบากอะพี่เวลามีของมีอะไรมาเงี้ย
ของหนัก
อ่า
คือมันต้องเข็นขึ้นไปข้างบน
แล้วปกติแล้วเขาไปส่งตรงไหน
ปกติถ้าว่าเอาของขึ้นเขาก็ลดลงมา
คือคือรถลงมาจอดตรงนี้ข้างล่างนี่ได้
อ๋อเอารถมาจอดนี่ได้
อ่ามาขนของข้างล่าง
แต่ตอนนี้เขาห้าม
ห้าม
ห้ามถอยรถมาเลย
เออห้ามถอยรถมา
ฉะนั้นเวลามีสินค้ามาขึ้นตรงนี้ก็ลำบาก
คือเอาเอาสามล้อแล้วก็ซาเล้งเนี่ยขนขึ้นไปลำบาก
อ่า แต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวจอดนี่แล้วขึ้นนี่ได้เลย
เออขึ้นได้เลยคือก็เปิดช่องทางไว้
ไม่นักท่องเที่ยวก็ต้องเดินไปแล้วไปขึ้นรถแท็กซี่ทีหนึ่ง
ไปขึ้นรถ
อืม
อ๋อ
เปิดช่องทางไว้หน่อยข้างหน้า
อาทิตย์ที่แรกครับเนี่ยเห็นเห็นว่าปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ย เนี่ยแต่เขาเปิดให้ใช้แล้วใช่ไหม
ครับก็เปิดให้ใช้
ไม่รู้ว่าคุยกันอีท่าไหนนะเขาก็บอกว่าเขาก็เปิดใช้นะ
เหรอ
แต่เขาไม่ให้ลดลงอ่ะพี่
อ๋อไม่ให้ลดลง
อืม คือคนเที่ยวขึ้นได้อะไรได้
นนอกจากคนไทยแล้วต่างชาติก็ รับรู้ข่าวเหมือนกันก็กระทบเหมือนกัน
เหมือนกันครับพี่กระทบเหมือนกันเขาออกสื่อทั่ว
กระทบนะผม พอ
เหรอ
ผมส่งหนังสือพิมพ์ผมรู้เลยว่า
ตั้งแต่มีข่าวมานี่เป็นยังไง เงียบไหมนักท่องเที่ยว
เงียบครับเงียบเงียบเงียบสุดยอด
เงียบสุดยอด
อย่าง
จากรายได้ผมไม่ได้วันละพันกว่าบาทสองพันเหลือวันละหกร้อยเจ็ดร้อย
อย่างวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ปกติแล้วจะเยอะใช่ไหม
วันเสาร์อาทิตย์ก็ ครับจะเยอะ แต่ก็น้อย
จะเยอะ จะเยอะกับคนไทยอะไรอยู่แบบคนเพคนระยองพวกนี้มากันเองเลยแหละ
อ่า
แต่ไกลๆในกรุงเทพมันน้อยครับ
แต่
น้อยแล้วใช่ไหมคือเขาดูข่าวสารว่ามีปัญหาอยู่เรื่อง
อืม
ใช่
เอ๊ะเขามาเที่ยวเขาจะได้ขึ้นท่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ป่ะประมาณนั้นป่ะ
ได้ความสะดวกสบายเออใช่นั่นนะครับ
ประมาณนั้นแหละ
เขาจะได้ขึ้นท่าหรือเปล่าสำคัญเลยใช่ไหม
อืม
ตอนนี้ก็จะหนักเลยแต่ทัวร์จีนเท่านั้นแหละ
อืม อ๋อทัวร์จีน
ทัวร์จีนที่ว่าบุ๊กมาแล้วมันไม่มาไม่ได้อะไรประมาณนั้นต้องมา
อ๋อ แล้วอย่างพี่ขับซาเล้งอยู่อ่ะ
ผมขับรถโดยสารครับ
อ๋อ
แท็กซี่
เป็นไงกระทบไหมกระทบไหม
ทบไปพี่มันไม่มีผู้คนมา
เหรอ
มันไม่มีคนมานะผมก็ไม่ได้ออกวันวัน
ปกติแล้วเขาเปิดตรงนี้เขาเปิดให้ใช้ ทั่วไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับทั่วไป
จุดนี้นะที่ผมยืนนี่นะ
ครับใช่ครับเพราะอันนู้นเขายังไม่เสร็จ
อันนู้นยังไม่เสร็จ
อ่าเพราะอันนู้นไว้สำหรับขึ้นคนอย่างเดียว
เออ
อันนี้ก็จะไป
แสดงว่าท่านี้กำลังก่อสร้างอยู่ก็ยังไม่เสร็จเหมือนกัน
อันนี้ อันนี้เสร็จแล้วพี่แต่อันนู้นอันนี้เสร็จ
อ๋อนี่นี่นี่คือรูปแบบเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อันนี้เฉพาะขึ้นของ
เฉพาะท่าขึ้นของ
ขึ้นของน่ะอย่างเดียว
อ่าแล้วคนนะนักท่องเที่ยว
คนคนนู่นด้านนู้น
คนจะไปขึ้นสะพาน
คนเอาที่สีฟ้าหลังคาสีฟ้านั่นนะ
อ่านั่นครับ
คน
แล้วกระไดสองขั้นที่ยังไม่เสร็จ
แต่นี่สำหรับขนของพวกปูนพวกอิฐพวกอะไรพวกเนี้ย
พวกของก่อสร้างอะไรพวกนี้
แต่แต่แต่ท่า
อ๋อ แต่ณวันนี้คนก็มาขึ้นตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ ต้องขึ้นตรงนี้
ขึ้นตรงนี้แต่ที่เขามีปัญหากันคือเขาประกาศไม่ให้ขึ้น
ครับ
กี่วันเขาหยุดไปกี่วันนะรู้ไหม
ก็ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเขาประกาศมาเป็นวัน
ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด
อ่า
หนึ่งสอง
แล้วเนี่ยมันก็กระทบมาตลอด
กระทบมาเรื่อยๆเลย แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยจากจากที่มาเยอะๆนะ
ใช่ครับ ใช่
อย่างพี่ส่งซื้อพิมพ์ก็รู้อยู่
<laughs> ใช่
ใช่ไหมข่าวสารมันลงหมดใช่ไหม
คนมาก มันคืออย่างเงี้ยแหละพี่
อืม ก็อย่างพี่ขับรถ เอ่อสองแถวด้วยก็กระทบ
ทบ
อันนี้ก็ขับรถขนของสินค้าก็กระทบ
ใช่เวลาเอาของ
เพราะปกติรถจะถอยมานี่เลย
ใช่ครับถอยเข้ามารับของได้ง่ายๆอะไรเงี้ย
อ่า อืมอืม
<coughs> อันนี้ลงไม่ได้อะไรไม่ได้มันก็ลำบากมันก็ไปแน่นกันอยู่ตรงหน้าเซเว่นนู่นนะพี่ก็ไปวุ่นวายทั้งหกล้อสามล้ออะไรนะพี่ไปดูตรงนั้นแล้วกันนะตอนเนี้ย
เวลา
เดี๋ยวดูเนี่ยเนี่ยเรือแม่ค้าลำเนี้ยขึ้นมาเนี่ย
เออ อ๋ออ๋อนี่เรือแม่ค้ากำลังมาเนี่ยนะ
เออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูตรงนั้นแล้วกันตรงหน้าเซเว่นอ่ะ
แล้ว
<coughs> คนพื้นที่ที่นี่
อ๋อเขาออกมาต่อต้านกันใช่ไหม
อืม
คือปกติเขาหากินของเขาอยู่
ใช่สะพานของเก่าก็มีอยู่นะมาทุบอืม
ของเก่าก็มีอยู่ ทุบ
ทุบทิ้งไปนะของเก่าอยู่ของเดิมนะอืม
ของเก่าอยู่ทุบทิ้ง
อืม
แล้วก็สร้างใหม่
ใช่ครับ เพราะอันนี้มันยังไงมันก็ต้องเปิดให้ใช้รับรอง
อ่า
แต่ทีนี้เขาจะมาปิดให้ทำไง
อืม
แล้วมันทำให้ลำบากไปหมดเลยนะตอนนี้ทุกอย่าง
รายได้หาเยอะเลย
หายเยอะพี่คนไม่มามันก็
แล้วได้มีตัวแทนได้ไปคุยกับทางอบจอะไรบ้างไหม
ไปครับ เขาก็ไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้าอ่ะพี่ก็ไปคุยกับผู้ว่าด้วยอะไรด้วย
แล้วเขาส่งสัญญาณยังไงอะ
เขาก็ให้ใช้ได้แต่เขาจะกั้นไง คือแบบให้ใช้แบบแคบๆแบบเนี้ยเดี๋ยวพี่ดูเดี๋ยวพี่ดูตอนแม่ค้าขึ้นแล้วกันแล้วพี่เดินไปตรงหน้าเซเว่นน่ะจะมีรถโดยสารว่ามันแน่นมันแออัดขนาดไหน ว่ามันลำบากมาก
คือเปิดให้ใช้แกแต่ก็ไม่ใช่ว่าเปิดซะทั้งหมด
ใช่ครับอืมอืม
ก็ยังมีกักไว้อยู่ ลำบากลำบาก
อืมพี่ลองเดินไปดูข้างหน้าตรงนั้น
จุดจุดนี้ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่
ใช่
ที่ใหญ่เลย
ใช่ครับทั้งเกาะ
ของเกาะเสม็ดใช่ไหม
ครับใช่ครับทั้งเกาะคือขึ้นท่านี้ท่าเดียว
ท่านี้ท่าเดียว
อืม
แล้วแล้วเขามาติดป้ายไว้ยังไง เราเห็นแล้วยังไง
ก็ไม่พอใจอ่ะพี่ก็อยาก
เพราะหนึ่งถ้านักท่องเที่ยวเขาไม่เห็นแล้ว
เขาก็สื่อต่อสื่ออะพี่
อ่า
ปากต่อปากมันก็ไปกันเร็วเออเกาะเสม็ดจะปิดท่าแล้วเราจะเที่ยวกันไงเที่ยวที่อื่นดีกว่าเพราะว่าป่าไม้กับ อบจอะไรพวกเนี้ย ทำไมถึงว่าตอนที่ว่าเขาทำเขาสร้างป่าไม้ไม่มาดู ว่าขอบเขตแค่ไหนอะไรแค่ไหน พอสร้างเสร็จแล้วป่าไม้ไม่ให้ทำ มันคือจุดนี้อะไรพี่ มันคืออะไรไม่เข้าใจ อย่างพวกผมประชาชนอ่ะไม่ได้สนใจหรอกขอให้มีความสะดวกสบาย คือให้มีคนขึ้นคนเข้า อย่างแขกขึ้นเนี้ยไม่ให้แบบสะพานอย่างนี้ก็ขึ้นยากนะพี่ต้องใช้ไม้พาดเดินขึ้นมาตกไป มันก็ลำบาก นี่มันเป็นที่ป่าไม้อ่ะทำไมถึงต้องระงับ กับองค์กรที่การสร้างขึ้นมาว่าเขาคุยกันยังไงผมก็ไม่รู้ คือพวกผมไม่รู้เรื่องเลยเลยพอเดือดร้อนปุ๊บให้พวกผมไปกัน แต่พวกผมก็เดือดร้อนจริงอ่ะเพราะไม่มีผู้คนมาพี่ ทำไงเพราะที่นี่มัน ด้านบริการกับการท่องเที่ยวสองอย่าง ไม่มีคนมาก็อดหมด ทุกอาชีพ ทั้งเรือทั้งรถ ผู้ประกอบการร้านอาหารเหมือนกันเกลี้ยง จากมันมีรายได้ที่ว่าพอเลี้ยงตัวได้ค่าใช้จ่ายมันก็สูงนะพี่ที่นี่
ปกติก่อนจะเกิดปัญหาตรงนี้ รายได้เราเป็นยังไง
ก็อยู่ได้พี่วันละพันห้าสองพันวิ่งรถ ตอนนี้ก็เหลือวันละเจ็ดแปดร้อยหกร้อยแล้วแต่ มันไม่มากอ่ะมันไม่เหมือนเดิมอ่ะธรรมดาหน้านี้มันหน้าไฮแล้วด้วย มันหน้าไฮหน้ามีคนเที่ยวแล้ว ไม่มี ไม่ใช่หน้าโล แม่ค้านี่จะมาจากเพครับ
เนี่ยนะนี่เดี๋ยวมาแล้วนี่นะ
ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเทียบเนี่ยครับ
อันนี้เขาไปขึ้นของจากไหนฮะ
จากบ้านเพเขาอยู่บ้านเพ
บ้านเพ
แล้วเขาต้องมาเกาะ
ไปไปขนเสบียง
อืม
มาที่นี่เพื่อจะมาขายที่นี่
อืม ใช่
แต่ปัญหาคือว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ขึ้นท่าเรือตรงนี้
ใช่
เขาจะไปขึ้นตรงไหน
ใช่เขาจะให้ไปขึ้นนู่นอ่ะอ้าวอุทยานตรงนู้นอ่ะสะพานไม้นู่นอ่ะ
ไกลกว่าเดิม
ไกลกว่าเดิม แต่
ก็ต้องเช่ารถอะไรต่อมาอีก
ไม่ครับคือทางรถมันก็มีเข้าได้แต่สะพานมันเล็กเป็นสะพานไม้
อ่า
เรือเข้าไปเทียบลำเดียวมันก็จะพังแล้วพี่
อ๋อนี่กำลังมานี่นะ
เนี่ยครับ
ขนเสบียงมานี่นะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูมีทั้งหาบเล่
เออ เขาจะบ่นบ้างไหมเนี่ย
ก็ลองถามเขาดูนะพี่ผมว่าก็บ่นอ่ะ
บ่นเหมือนกันนะเออ
บ่นเพราะว่าจากเขาก็รายได้ วันหนึ่งหาบหนึ่งพันกว่าบาทสองพันก็แบ่งทีของขายไม่หมดก็ต้องทิ้งอย่างเงี้ยพี่
เออ อืมอืมอืม อืม
เนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้นมาสอบถามได้เลย
หลายหลายเจ้าไหมฮะไหมคะมากันเนี่ย
โอ้ สามสี่สิบเจ้าครับ
สามสี่เจ้านะที่เดือดร้อนนะนะ
ครับ เดี๋ยวพี่ไม่เชื่อไปดูพอเขาขึ้นไปตรงนั้น
เอาแล้วอย่างนี้อย่างนี้เรืออะไรดึงเรืออะไร
อันนี้ก็เรือไอเนี่ยเรือ ร้านอาหารนะ
อ๋อร้านอาหารนะ
อืมเขาแบบขนของของเขาเอง
แล้วจุดที่เขาเที่ยวกันอยู่ไกลอย่างนี้ไหม
นู่นครับไปหาดทรายแก้วข้างหน้าอีกกิโลหนึ่งครับ
ก็เดินเดิน เลาะไปเรื่อย
ต้องเดินตามถนนตรงไปครับ
ตรงไปเรื่อยอ๋อถ้าไม่เดินก็มีรถบริการ
มีรถบริการรถสองแถวอย่างที่ผมขับเนี่ยครับ
อ๋อเดี๋ยวแม่ค้ามาแล้วเดี๋ยวรีบ
อืม
ตรงนี้ไปขึ้นรถแล้วก็ไปหน้าหาดอีกทีหนึ่ง
เอาเหรอ
ครับผม
อ๋อไปขึ้นรถขึ้นรถที่ไหน
ก็ขึ้นรถตรงนี้แหละครับผม
ปกติแล้วเอารถเข้ามารับตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
ครับผมเพราะว่า
นี่ต้องหาไปไกลไหมเนี่ย
ครับผมยังมันหาดนี่มันต้องหาดไปนู่นไปเซเว่นนะเซเว่นนะครับผม
อ๋อ อืม ปกติต้องหาบจากนี้ไปไกลไหมแล้วไม่ต้อง
อุ้ยก็ไปไกลสุดๆอะค่ะ
ต้องปกติมีรถมารับใช่ไหม
เปล่าจ้ะ
ต้องหามอย่างนี้
ต้องหาไปขึ้นรถตรงนั้น
เอา เอาแล้วแล้วเขาเขาจะปิดท่าเรือตรงนี้ทางไง เรา เรามองยังไงถ้าเขาเขาปิดไม่ให้ขึ้นเนี่ย
ถ้าปิดแล้วก็ไม่ได้มาค่ะ
แล้วทำไง
ก็หยุดไม่ไม่ทำหาหากินอย่างอื่น
เหรอกระทบเยอะไหมกระทบกับเราเยอะไหม
ค่ะ เยอะค่ะ เยอะเพราะว่าภาระมันหลายอย่าง
อ๋อขายขายอะไรขายอะไรเนี่ย
ขายผลไม้ค่ะ
อ๋อเพื่อหรือไง
ใช่ครับ
เพื่อให้รู้ว่า
พอเป็นชมรมหาบเร่ครับ
ชมรมหาบเร่แล้วก็มีเบอร์ด้วยนะ
ครับ
นี่อะไรเนี่ยเรือดาว
ดารา
ดาราทัวร์ เบอร์สี่นะ
ครับ
อ๋อ
ครับผมครับผม
ข้าวเหนียวส้มตำครับไก่ย่าง
ข้าวเหนียวส้มตำ
ครับ
เออ เอาขายดีนะ ไม่ให้ขึ้นตรงนี้ทำไงไปขึ้นตรงไหน
ก็ขึ้นตรงนี้แหละค่ะ
แล้วถ้าเกิดเขาปิดเนี่ยเขาปิดประกาศเนี่ย
อันนี้เขาเขาปิดแค่รถเฉยๆค่ะ
แต่แม่ค้ายังใช้
ยังยังใช้ได้ค่ะ
ได้อยู่
จ้ะ
อ๋อแล้วกระทบไหมกระทบไหมไม่ว่าจะปิดเรื่องรถเรื่องอะไรเรากระทบไหม
ก็กระทบเหรอแขกก็มีบ้างอะค่ะ
อ่า
จ้ะ
ท่านี้ยังขึ้นได้ปกติอยู่
ปกติ แต่เขาไม่ให้รถเข้าเฉย
อ้าวนั้นแสดงว่าปกติแล้วรถเข้ามานี่ได้
ๆจ้ะ
เหตุผลเขาไม่ให้เข้าเพราะอะไรรู้ไหม
ก็ตรงนี้ละมั้ง
อ๋อป้ายนี่
<laughs> ป้ายนี้ ค่ะก็คงจะยังไม่เสร็จอะไรของเขาเนี่ย
เออ เออแล้วนักท่องเที่ยวลดน้อยลงไหมมีปัญหาแบบนี้
รถรถมีค่ะมีมี
แล้วเราขายของอยู่ก็คือลูก
ก็ขายก็กระทบบ้าง แต่นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มีโอเคปกติ
ก็มีประปราย
จะปะปลายปกติแต่ไทยก็ก็ไม่เหมือนเดิม
แต่ก็ไม่เหมือนเดิม เกี่ยวกับข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปไหม
ใช่ค่ะ
เออ
มากเลยแหละ
มากเลย ปกติแม่ค้าทุกเจ้าเนี่ยจะต้องมาขึ้นที่นี่ได้ปกติ
ขึ้นที่นี่ปกติค่ะ
เพียงแต่ว่ารถเนี่ยห้าม
ห้ามเข้า
ห้ามเข้ามา
จ้ะ คือเขาก็ปิดประตูตรงนั้นให้เข้าแต่รถเข็นรถอะไรที่มาขน
อ่า แล้วนักท่องเที่ยวขึ้นตรงนี้ได้
ขึ้นตรงนี้ได้
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นตรงนี้แต่มันไม่ค่อยมีแล้ว มีแต่เข้าสปีดโบ๊ทเข้าหน้าหาดเลย
ยิงตรงเข้าหน้าหาดเลย
ยิงตรงเข้าหน้าหาดเลย
อืมแล้ว
เพราะมันมีป้ายอย่างนี้แล้วใครเขาจะเข้ามาตรงนี้แล้วแล้วเขาเห็นข่าวเขาก็ไม่มาแล้ว ใช่ไหมคะ
อืม
เออแม่ค้าก็ลำบากหน่อยไม่ค่อยมีแขก
เอาแล้วท่าเรือใหม่นี่ล่ะที่สร้างใหม่นี่เป็นยังไง
ท่าเรือใหม่เขายังไม่เสร็จเขายังไม่เปิดใช้ยังมีปัญหากันอยู่ ก็เลยยังไม่เปิดใช้กัน แล้วก็ต้องเคลียร์กันให้เสร็จเขาถึงจะเปิด
อืม
อย่างนี้ถ้าติดประกาศอย่างนี้เราก็แย่หน่อย ทำมาหากินตรงนี้ก็ต้องแย่หน่อยลำบากหน่อยนะคะ
ผลกระทบก็ตกมาอยู่กับแม่ค้า
ใช่ตัวเล็กๆอย่างเรานี่แหละ
เอ
<laughs> ทำมาหากินรายวันนี่แหละคือลำบากมาก
อ
ค่ะ
อย่างวันนี้ก็คือรายได้ก็ต้องน้อยอยู่แล้วแหละสองสามวันมาเนี่ยนะ
น้อยมากเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มติดประกาศ
อืม
นะคะ แล้วก็ตั้งแต่เริ่มยังไม่ติดแต่ก็ยังยังเป็นข่าวมาก็เริ่มเริ่มเริ่มน้อยลงแล้วอะ
อืม
จ้ะ
เขาเข้าใจไหมนักท่องเที่ยวเขาไม่รู้อ่ะเขานึกว่ามาแล้วเดี๋ยวไม่มีท่าขึ้น
นักท่องเที่ยวเขา ค่ะเขาก็เข้าใจอย่างนั้นเขาจะถามแม่ค้าแต่แม่ค้าก็ตอบได้แต่อ่านตอนนี้เขาบอกว่าหยุดการก่อสร้างเนาะท่าเทียบเรือแล้วก็อ่านแล้วก็เข้าใจตรงแค่เนี้ย
อ่า อืม
อืมอะไรมากมายแล้วก็ไม่รู้กับผู้ใหญ่เขาคุยกันยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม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  อ๋อโอเคนี่ขายอะไรอยู่ครับเนี่ย
<laughs> ขายไก่ย่างส้มตำหน้าหาดค่ะหาบเล่หน้าหาด
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปหน้าหาดใช่ไหม
ค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวไทยคนนี้ติดตามข่าวการปิดท่าเทียบเรือมาโดยตลอด และชอบที่จะมาเที่ยวที่เกาะเสม็ดแห่งนี้ ได้แสดงความคิดเห็นว่า เมื่อช้างสารทะเลาะกัน หญ้าแพรกก็ล้มตาย อยากให้อบจ.ระยองกับกรมอุทยานคุยกันให้จบ เพื่อหาทางออก ชาวบ้าน พ่อค้าแม่ค้า เด็กนักเรียน และนักท่องเที่ยว จะได้ไม่เดือดร้อน
จะเสร็จแล้วอะแต่ตอนสร้างอะเขาไปอยู่ไหนมา เออนั่นแหละมันเป็นทำไม สร้างเสร็จแล้วค่อยเพิ่งออกมาทั้งที่ว่ามันก็ได้ผลประโยชน์หมดทั้งนักท่องเที่ยวแต่ก่อนเดินต้องเป็นสะพานไม้เก่าๆพังๆอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือแบบก็สวยอะแล้วมันก็ดึงดูดนักท่องเที่ยว แบบคือเอาเวลาไปปรับปรุงแบบเนี้ยปูนอะไรอย่างเงี้ยให้มันน้อยลงดีกว่าแต่มันเป็นแค่ใช่เพราะว่าแต่ก่อนมันเป็นแค่สะพานไม้เดินแบบว่าคนเดินลำบากอะไรอย่างเงี้ยครับ
สะพานไม้ก็คือ
ใช่เป็นสะพานไม้เก่าๆเองเดินพังๆท่าเรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็คือทาง หน่วยที่เกี่ยวข้องก็ปรับปรุงขึ้นมาอย่างที่เห็นนี้
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
ก็คือก็ดีอยู่แล้วก็สวยด้วย
อืม
แล้วก็เป็นแบบเอกลักษณ์ของเกาะอยู่แล้วเกาะเสม็ดมีนางยักษ์พระอภัย ใช่
อืม
เห็นด้วยเพราะว่าถามว่าสวยไหมก็คือผมเนี่ยขับรถจากกรุงเทพก็มาเที่ยวเนี่ยมันก็สวยแล้วก็น่าเที่ยว ถามว่าสวยน้ำทะเลสวยกว่าพัทยาสวยกว่าบางแสนเยอะ ครับ
แล้วปัญหาที่เกิดวันนี้ คิดเห็นอย่างไร
โอ้ผมว่ามันแก้ที่ปลายเหตุ ต้นเหตุคือทำไมตั้งแต่ตอนแรกไม่มาร่วมมือกันสร้างเพื่อ นักท่องเที่ยวแล้วก็คนระยองแล้วก็คนเกาะเสม็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่คือน่าจะ แก้ตั้งแต่ต้นเหตุคือมาร่วมมือกันสร้าง ไม่ใช่ว่าพอสร้างเสร็จแล้วออกมาเอาหน้ากันผมคิดอย่างนี้นะว่าเขาออกมาเอาหน้ากัน นักการเมืองไทยก็เป็นแบบนี้ ใช่
พี่คิดยังไง
ผมก็คือหมายถึงว่าถ้าทำไมถึงจะสร้างแบบนี้สร้างท่าเรือขึ้นมาใหม่เนี่ยก็คือแบบเหมือนว่าเราต้องแบบว่าเขาเรียกว่าวางแผนก่อนอะวางแผนเราไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอาจจะมาสร้างอะมันอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะอาจจะแบบว่าอีกและอีกต่างหน่วยต่างกับว่าเหมือนแบบมันก็ขัดแย้งกันแต่ผลสุดท้ายแต่ก็ได้แต่ก็ได้มาแล้วท่าเรือ
มันก็ได้ผลประโยชน์ร่วมกันหมด
อ่ามันก็ได้ผลร่วมกัน
ทำไมไม่ร่วมมือกัน
ใช่แต่สุดท้ายมาปิดก็เหมือนแบบว่า คือมันพูดยากอ่ะเออมันก็แบบว่า
เหมือนตึกที่สร้างใกล้เสร็จแล้วแล้วก็โดนมันก็ไร้ประโยชน์อ่ะ
ใช่ อ๋อ จริงๆแล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นตึกไม่ไม่ไม่ใช่ตึกดิเป็นท่าเรือร้างอะอ่ะถ้าถ้าพูดตามตรงก็เป็นท่าเรือร้างเลยดีกว่าครับประมาณนั้น
ใช่ นักการเมืองโบราณน่าจะหมดยุคไปได้แล้ว
อืมแต่ด้วยเสน่ห์ของที่นี่ทำให้เราก็ยังต้องมา
เนี่ย
ใช่เรา
เที่ยวกันอยู่
ใช่เราก็ยังมาเหมือนเดิม
ก็มาใช่ ใช่ถึงจะเป็นสะพานไม้เหมือนเดิมหรือว่าอันนี้ก็น่าจะเราก็มาเหมือนเดิมแต่ว่าอย่างนี้มันก็สวยกว่าแล้วมันก็ปลอดภัยกว่าที่ท่าเรือมัน่ก็
ใช่ อืมก็คือ ใช
มั่นคงกว่าไม่ใช่เป็นสะพานไม้ที่ว่า
อีกอย่างหนึ่ง อ่า
ไม่รู้จะตกหลุมเมื่อไหร่ไม้จะพังเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อีกอย่างหนึ่งยิ่งสร้างนี้มาเหมือนว่าที่นี่แบบว่าดูภูมิฐานขึ้นแล้วก็มั่นคงแข็งแกร่งแล้วก็ดึงดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวเสม็ดเยอะขึ้นด้วยครับ
อืม
ครับผม
ถ้าวันหนึ่งเรามาอีกรอบหนึ่งไม่มีท่าเรือขึ้นทำไง
อืมถ้าไม่มีท่าเรือ
ถามว่า ไม่มีท่าเรือขึ้น
จาก
แล้วเราจะไปขึ้นไหน
ปัญหาของหลายๆฝ่ายนี่นะ
<laughs> อ๋อ
อย่างเนี้ยก็ติดประกาศแล้ว
ใช่ก็
สะดุดแล้ว
ก็ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเขาปิดไม่มีท่าเรือแล้วก็คนก็ประท้วงกันไม่มีท่าเรือขึ้น ก็ยังคิดอยู่ว่าเราจะไปขึ้นที่ท่าเรือไหน
นั่นแหละ
<laughs> นั่นแหละแล้วเราจะมาเที่ยวเกาะแล้วคนที่บนเกาะเขาจะอยู่กันยังไง
ใช่
ทำไมไม่คิดถึงว่านักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวหรือว่าคนที่เขาอยู่ในเกาะเขาก็ต้องใช้ท่าเรือแล้วอยู่บนเกาะถ้าไม่มีท่าเรือจะให้มุดรถไฟฟ้าใต้ดินหรือ
อืมใช่
บี ที เอส เหรอ
เพราะว่าเป็นเป็นจุดเดินทางที่สำคัญมากของเกาะนี้
เออ สงสัยก็จะทำ
ใช่ครับ
ทางรถไฟฟ้าใต้ดินไปถึงมุดทะเลไปเกาะมั้ง
มุดทะเลเหรอ <chuckles>
ครับ
ประมาณนี้
ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
การไม่ตัดสินใจทำให้ประชาชนสับสนและไม่เข้าใจว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไรแม้การก่อสร้างได้เป็นไปตามขั้นตอนของการอนุญาตมีทั้งสัญญาระยะเวลาของการเปิดท่าเทียบเรือ แต่เมื่อกรมอุทยานแห่งชาติและพันธุ์พืชสั่งระงับความเดือดร้อนของชาวระยองและนักท่องเที่ยวจึงตามมาซึ่งปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
เป็นยังไงครับเหตุการณ์ที่เขาสั่งปิดตรงนี้แล้วก็วันนี้ยังเห็นมีการเปิดให้ขึ้น ท่าเรือตรงนี้อยู่
ก็มันมันก็เนื่องมาจากสืบสืบเนื่องมาจาก ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองเนี่ยเข้ามาก่อสร้างสะพาน
อืม
ก็คราวนี้การขออนุญาตทางอบจเขาขออนุญาตไปทาง อุทยานแล้วกับหัวหน้าอุทยานคนเก่า ก็เซ็น เอ็ม โอ ยู อะไรกันเรียบร้อยแล้ว เขาก็ถึงดำเนินการมาก่อสร้างเงินตั้งร้อยเจ็ดสิบล้านเนี่ยเขาไม่มีทางที่จะ ทำที่อะไรที่
อืม
ไม่ถูกมาทำหรอก
อืม
ใช่ไหมล่ะ
อันนี้หมายถึงทางฝ่ายไหน
หมายถึงทางคราวนี้มันมันก็มันก็มีข้อที่ผิดพลาดมีข้อที่มันก็ ยังไม่ถูกหมดนะคือทาง จังหวัดเองเขาก็รีบก่อสร้างเพราะสะพานเก่านั้นมันก็เริ่มชำรุดไปเยอะ มันมีความปลอดภัย
หมายถึงที่เราเห็นด้านหลังตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ที่อันเก่าที่สร้างกันอันเก่าที่ทุบออกคือมันมันใช้ไม่ได้แล้ว
อ่า
คือเสาพวกเหล็กพวกอะไรมันผุมันพังออกหมดแล้ว
อ่า
คือไม่สามารถที่จะใช้การได้คือทางจังหวัดเองก็เร่งที่จะสร้างให้มันเสร็จ
อ่า อืม
ปัญหาของมันคือ ผมก็คง มันปัญหามันคงไม่ได้มากมายหรอกมันขึ้นอยู่ที่ ที่ ในมุมมองผมว่ามันขึ้นที่การเมืองมากกว่า
อืม
มันอยู่ที่การเมืองคนละขั้วมากกว่าผมว่าไอ้การที่ทำผิดทำถูกผมว่าผู้บริหาร ทางกรมอุทยานเอง ทางอบจเองก็เรียกกันไปคุย ตรงนี้ไม่ถูกนะ ตรงนี้ไม่ถูกนะ ก็ทำให้มันถูกซะคนก่อสร้างก็ทำไปไหนๆมันก็ทุบไม่ได้ยังไงก็ทุบไม่ได้คือเสียเวลาไปเฉย เสียหายต่อนักการท่องเที่ยวของเกาะเสม็ดไม่รู้เท่าไหร่อยู่เท่าไหร่ ทางผู้ใหญ่ก็เรียกกันคุยตรงไหนไม่ถูกก็บอกกันชี้แจงบอกกันนี่นะตรงนี้นะไม่ถูกเอาแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ถูกแก้ปัญหาไปนั่งคุยกันคนก่อสร้างก็ก่อไป อันนี้มันอะไรก็ไม่รู้ อืม
วันนี้เขามองแล้วทิศทางมันจะออกไปทางไหนในวันนี้วันนี้แล้วเนี่ย
มัน วันนี้แล้วมันก็คงก่อสร้างไปได้อยู่ผมตามผมมองอ่ะแต่มันมันดึงเวลาไว้ทำไมทำไมไม่รีบทำให้มันเสร็จนี่ถึงหน้านักท่องเที่ยวถึงหน้าคนจะมาเที่ยวแล้วเข้าฤดูหนาวนักท่องเที่ยวก็ เริ่มเข้ามาแล้วคราวนี้ก็มาเจออย่างนี้แหละคราวนี้นะ
อืม
ผมว่ามันมัน
ถ้าขึ้นตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยณวันนี้มีปัญหาอะไรไหม
เขาปิดตรงนั้นไงครับ ปัญหามันที่จะเกิดขึ้นจากตรงนี้คือรถใหญ่ไม่สามารถที่จะวิ่งเข้ามาของก่อสร้างหรือของอะไรได้ในเมื่อเขาวิ่งเข้ามาเมาไม่ได้ ของก็จะกองเต็มตรงนี้ ใช่ไหม การสัญจรไปมาเข้าออกก็จะลำบากยิ่งหนักขึ้นไปอีก เพราะว่าไม่สามารถที่จะถ่ายเทของที่ขนจากเรือรีบออกไปให้เร็วได้ นี่ต้องใช้รถเข็นนั่นเมื่อกี้นี่เข็นออกไปทีละนิดทีละหน่อยเพื่อไปถ่ายใส่รถที่จอดอยู่ข้างนอก คราวนี้ ทางออกนิดเดียว แล้วก็ไหนจะรถ คิวรับโดยสาร ไหนจะรถมารับ ของที่มาจากเรือ คราวนี้วุ่นวายกันไปหมดตรงนั้นจะติดมากเลยจะเดินเข้าเรือนออกไงลำบากมาก
เขาให้เหตุผลเหตุผลที่ไม่ให้รถเข้ามาที่นี่
ปัญหาที่มันจะเกิด เขาเหตุผลเขาว่าเขาก่อสร้างยังไม่เสร็จเรียบร้อยกว่ากลัวว่าไม่จะไม่มีความปลอดภัย
แล้วเขามีกำหนดการก่อสร้างไหมจะเสร็จเมื่อไหร่อย่างไร
กำหนดการก่อสร้างถ้าถ้าไม่มีการอะไร นี่นะเขาว่าเขาจะเปิดเดือนประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ย
เปิดจุดนี้กับจุดนู้น
ครับ
เปิดพร้อมกันเลย
เปิดพร้อมกันเลย
อืม
วันนี้การหาทางออกจะเป็นอย่างไรจะได้ข้อยุติหรือไม่การรื้อสะพานท่าเทียบเรือแห่งใหม่ชาวเกาะเสม็ดเห็นว่าคงเป็นไปไม่ได้เพราะการก่อสร้างได้ทุ่มงบประมาณไปแล้วถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาท แม้จะมีคำสั่งระงับการก่อสร้างแต่วันนี้เมื่อข่าวสารแพร่สะพัดออกไปถึงการปิดท่าเทียบเรือผลกระทบไม่ได้ตกอยู่ที่ใครถ้าไม่ใช่คนเกาะเสม็ด